สบายดีมือนี้จะมาซ่อนลงฟอนทัสลาวในแพ้อ่ะในในในแอปพิเคชนเนาะส่วนคลิปนี้คือคลิปพี่ว่าโคตรมีสละสุดๆแล้วเนาะสำหรับคนว่าเฮ็เปอรป็นเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วจะเป็นแน่นอนเขามาเบิ่งแล้วนะว่า สมมุติว่าเฮาหิมคําว่าฮักเจ้าเด้อเฮาก็มาเลือกฟอนต์นะแบบของฉันนี่ก็คือตัวอ่าฟอนต์ที่ว่าเฮาเคยดาวน์โหลดลงแล้วอ่าเฮาดาวน์โหลดใส์เครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสนอ่าตัวนี้เฮาก็เลือกได้เนะาะตัวอักษรมีลายแบบที่เฮาเลือกเลย เห็นบ่ว่านี่แต่แบบพี่ว่าโคตรงามเนาะไปเบิ่งวิธีกันเลยเข้าไปใน Google Chrome ขักกน้นตอนแรกๆเนาะให้พิมคํา,าว่าฟอนต์ลาวฟอนต์ลาวเด้บ่แม่นว่าฟอนต์ลาวเด้อบ่ได้ฟอนตบ่ได้ร้านเด้อฟอนต์เนาะ okay, <okay>. yeah. แล้วก็กดเข้าไปลาวฟอนต์หลังจากนั้นเนาะมันเลือกตัวอักษรว่าเฮามัก มักโตได้ก็เลือกได้นะว่าเขามักจังได้เขาก,ก็กดไปกดไปเบิงนะว่ามันมียังแน่ห้ามห้องว่ามีไล่แน่นอนมีลากไล่สำหรับคนอีว่าเฮดบุเป็นเดอ้อวันนี้เราจะมาซ่อนแบบ ละเอียดให้กับทุกคนได้เอาไปใช้งานได้นะสมมติว่าเฮาอยากได้หล่าเศร้าน้อยนี่นะเขาก,ก็กดดาวน์โหลดหลังจากดาวน์โหลดแล้วเนาะให้กดกลับไปเลือนห้าฝ่ายส่วนตัวหรือว่าฮ่จัดเก็บอ่หาหัวซอกของเฮาเนาะ กดเข้ามาให้กดเข้าไปที่วา่าจัดเก็บภายในเนาะลังจาก,กนั้นให้หารุสมเรือนห้าคำว่าล่ารถแล้วก็ไปโซกว่าหล่าเศร้าน้อยเนาะอันที่ว่าเหาเดาลดเขาในเครื่องเมื่อกี้นี้เขาก็ห้าคำว่าหล่าเศร้าน้อย เนี่เห็นบาวา่าก็จะอยู่ในไฟอาดาวน์โหลดของเฮาแล้วเนาะเฮาก็กดเข้าไปในเหล่าเศร้าน้อยเลยหลังจากนั้นมันจะห้ามมาวา่าแยกบ่ให้แยกไฟลเนาะมาวา่าเป็นซีตัวนี้จะบ่บามารถจะเอาไปลงฟอนต์ได้เลยเฮาต้องได้ทําการแยกก่อนเฮาก็กดเข้าไปตัววาา่าแยกหลังจากนั้นมันจะเป็น p p f นี่ก็คือว่า แยกฝ่ายสําเร็จแล้วเนาะแล้วก,ก็กดจึงไว้แล้วก็กดย้ายเนาะกดออกมาหนานแหลกห้าคำว่าพิกอาร์ตอ่าตัวนี้จะเป็นพิกอาร์ตของเฮาเนาะแล้วก็จะมีฟอนต์เฮาก็จะย้ายมาทีนี้เลยอ่าจะ,จะเจรอนเบอรงเท็นบ่าวา เลาเศร้า,าน้อยกีอเอฟนะก็อยู่ในฟอนต์ฟอนต์นพิกอาร์ตแล้วหลังจากนั้นเขาเข้าไปในพิกอาร์ตคือก่าวนะแล้วกดมาตัวนี้นะแล้วก็ตัวแรกโบ,บแมนเนาะตัวซองกับโบแมนตัวที่ชามแบบอ,แบบอักษรของฉันแล้วก็กดคำว่าเฮ erm ิร์มฟอนต์ หลังจากนั้นก็กดคำตัวว่าเ e erm ิมฟอนน o d เนอะแล้วก็ให้มากดสร้างคีดถ้าว่ามันขึ้นนะจริงๆเนานะแล้วให้เลื่อนคำว่าฝ่ายส่วนตัวเข้าไปคือเดานะฮีจัดกเก้ภายไหนแล้วเลื่อนห้าคำว่า p i นะาร์ตเนาะ Art แล้วก็กดเข้าไปใน p อาร์ตแล้วซอกอ่าเ่าสาวน้อยเมื่อกี้ที่นบ่าว่า เรลาเศร้า,าน้อยจะปรากฏอยู่ไหนฟอนตองเห่าแล้วเนาะอ่าฟอนตพิกอาร์ทองเหาืหัวกกรกดเข้าไปหลังจากนั้นมันจะให้ห้ามมาว่ากดว่าเรียบร้อยบอกไปว่าใคยๆว่าย้ายไปใส่ไหนแอบนะ้าแอบใดเลยออกกรกดเห็นบ่าวา หลังจากนั้นน้องเหล่าเศร้าน้อยก็เข้ามาอยู่ในหุ่นละซับของเฮาเป็นเฮียมอยนะครก็กดเข้าไปใส่งานได้เลยอ่าตัวนี้จะเป็นฟอนต์เหล่าเศร้าน้อยทีว่าเฮาดาวโหลดเข้ามาเมื่อกี้นี้เนาะตัวนี้จะเป็นฟอนต์เวียงจันเหล่าเศร้าน้อยเวียงจันแล้วฟอนต์เหล่าไล่ล่ฟอนต์นี้ก็คือไปดาวโหลดในแอป อ่าในเว็บไซต์เฮาแนะนำได้เลยเนาะเราเป็นอเว็บไซต์ฟอนลาวเนะาะดาวน์โหลดฟรีนะจ๊ะเราก็มาใส่งานในความหมักเนาะว่าเฮาจะแต่งังหลายยักเอาไปลงเทสหรือว่ายักสร้างก่อนหรือสร้างคำคมคมต่างๆเนาะทำห้องว่างงามและบหิตว่างในนอน ส่วนคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะบอหัคลิปต่อไปส่วนคลิปต่อไปเ่าจะมาซ่อนลงฟอนต์ให้เนะาะฟอนต์ภาษาไทยเพื่อว่าจะมาเหตุปกคลิปต่างๆให้กระพันหู้สมนะจ๊ะ